นิทานเรื่องมดกับตั๊กแตน เช้าวันหนึ่งในฤดูร้อนขณะที่มดและสัตว์อื่นๆกำลังทำงานอย่างขยันขันแข็ง ตั๊กแตนจอมขี้เกียจก็เอาแต่เล่นดนตรีและร้องเพลงอย่างสนุกสนาน เมื่อเจ้าตั๊กแตนเห็นฝูงมดขนอาหารผ่านมาก็ชวนให้มาร้องเพลงด้วยกัน
พวกมดทั้งหลายมาร้องเพลงเป็นเพื่อนข้าไหม
แต่พวกมดบอกว่า
พวกเราร้องเพลงกับเจ้าไม่ได้หรอก เพราะต้องขนอาหารมาเก็บไว้กินในฤดูหนาว
เจ้าตั๊กแตนจึงร้องเพลงต่อไปโดยไม่สนใจพวกมดอีก เมื่อถึงฤดูหนาวมดและสัตว์อื่นก็ได้กินอาหารที่สำรองไว้ตั้งแต่ต้นฤดูร้อน ขณะที่ตั๊กแตนไม่มีอาหารกินเลย จึงต้องทรมานด้วยความหิว
โอ้ยหนาวก็หนาวหิวก็หิวข้าไม่น่าเกลียดค้านเลย
พวกมดเกิดความสงสารตั๊กแตนจึงแบ่งอาหารให้และบอกตั๊กแตนว่า
ถ้าไม่ขยันจะไม่มีอาหารกินเช่นนี้อีกรู้ไหม
ตั๊กแตนจึงตั้งใจว่าฤดูร้อนปีหน้าจะขยันทำงานและไม่เกียจคร้านอีกแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้เกียจคร้านมักลำบากในภายหน้า